มหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา วอนเทวาทั่วถิ่นแผ่นดินสยาม ดลร่มเย็นทั้งประเทศทุกเขตคาม ให้เกิดความสามัคคีมีเมตตา เพื่อพระองค์ทรงสุขเกษมสันต์ เชิญพระขวัญเทพไทยในโลกล่า ถวายพระพรบวรรัตน์กษัตรา พระชนมายุยิ่งยืนนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางรัติมาอุดมสิริ นายสมลักษณ์ชุติชัยศักดา นางสาวธนนันท์ปานถึก นายวรากรหลวงพิทักษ์ สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอระยะทางเที่ยวชวากว่าสองเดือน รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบห้า พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ ฉบับที่ห้าสิบเมืองยกยาการุต วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน มีความต่อไปว่า พอเสร็จการเล่นนี้แล้ว พาเข้าไปดูในพระราชมณเฑียร ลืมกล่าวถึงข้างปันดโป ใต้มีโรงสังกะสียาวจดกับเฉลียงปันดโป เป็นที่สำหรับเลี้ยงโต๊ะ ข้างเหนือมีชลา มีตึกสูงสองชั้น หลังหนึ่งอย่างฝรั่ง เป็นตึกรับแขกเมืองอย่างวังหน้า หลังปันดโปเข้าไป มีท้องพระโรงในกั้น สกัดกับปันดโปด้วยกระจกแผ่นใหญ่ๆเข้ากรอบเปิดปิดได้เหมือนหน้าถัง พื้นต่ำจากชั้นลดปันดโปลงไป เมื่อเดินผ่านหลังนั้นเข้าไปแล้ว ขึ้นชั้นลดพระราชมณเฑียรโดยด้านรี เป็นพื้นปูศิลา ในประธานพื้นปูกระดาน ตรงกลางมีเตียงนอนใหญ่ยาวสักสิบศอก หรือสามวา กว้างสักแปดศอก หรือสิบศอก ในนั้นปูที่นอนหนาสักสิบแปดนิ้ว มีหมอนหนุนหัวและหมอนข้างลูกโตๆสักอ้อมหนึ่ง ซ้อนกันขึ้นไปข้างหัวจนจดเพดาน หมอนข้างสูงครึ่งเตียง ส่วนยาวนั้นเท่าเตียง ทั้งหมอนหนุนหัวหมอนข้างเรานึกว่าจะเป็นโทรนถามก็ว่ามิใช่เป็นที่สำหรับแต่งงานใหม่ขึ้นไปนอนแต่ดูโตเหลือโตแลมืด แลอยู่กลางห้องด้วยเจ้าพวกฝรั่งนั้นเชื่อเสียว่าเป็นแต่เครื่องประดับเรือนหวานให้ช่วยถามก็ไปเลือนๆเสียแกก็ไม่อยากบอกอยู่ด้วยกันพอดี ต่อไปที่วังหน้าลูกชายแกมาเป็นล่ามถามได้เองจึงได้ความว่าเป็นที่สำหรับผีเรือนเรียกว่าพหูรักษาตำราเขาต้องมีตุ๊กตาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งอยู่หน้าเตียง มีเตียบสองใบใส่ของกินตั้งอยู่เสมอถ้าคนในเรือนนั้นแต่งงานใหม่ต้องขึ้นไปนอนอยู่บนนั้นคืนหนึ่งจริงดังว่าแต่ที่ในวังนี้เก็บตุ๊กตาและเครื่องเซ่นหมดแกเห็นจะอายฝรั่งเพราะในเรือนนั้นเรสเดนต์เป็นต้นไปมาอยู่เท่าใดต่อเท่าใดไม่มีใครเคยเข้าเลย ด็อกเตอร์โกรนาแมนเป็นหมอของสุลต่านมากว่ายี่สิบปีก็ไม่เคยเข้าไปในนั้นการที่ปล่อยให้เราไปดูเพราะลือกันนักในชวาว่าเราเป็นคนขี้ซักและอยากรู้ธรรมเนียมเก่าแก่ของชวาและเป็นผู้รู้เรื่องศาสนาฮินดูหรือถือศาสนานั้นด้วยและลือจนเกินไปว่าเรารู้ธรรมเนียมชวามาก อาศัยด้วยเอาเรื่องอีเหนาออกไล่อย่างหนึ่ง แปลชื่อต่างๆที่เป็นภาษาสังสกฤตออกดีกว่า พวกชวาเองมักไม่ใคร่รู้ว่าคำใดแปลอย่างไรที่เป็นที่สุดนั้นคือพวกวิลันดาเองน้อยตัวที่จะเอาใจใส่ในเรื่องเหล่านี้ธุระแต่ในเรื่องทำมาหากินเสียโดยมากกลายเป็นบูชาเราเสียจริงๆท่านพวกแขกก็สั่นหัวกลัวจะปิดอะไรไม่มิดและอยากจะให้เป็นที่พอใจจึงตีคอว่าปู่ย่าตายายถือศาสนาเดียวกับเรา สำแดงความรู้หรือวิธีอะไรต่างๆที่เนื่องจากธรรมเนียมฮินดูให้ฟังทั่วทุกแห่ง เป็นพิศวงกันที่เรื่องเราจำแม่นในชื่อเสียงต่างๆซึ่งเขาจำยากอย่างยิ่งแต่ที่จริงไม่อัศจรรย์อะไรเลยเพราะเราใช้อยู่ในภาษาของเราทีเดียวทำไมจะจำไม่ได้เช่นคำว่าพหูรักษาเด็กๆก็เข้าใจ จะจับเรื่องต่อไปข้างเตียงนี้มีหีบขาสูงๆเหมือนม้ารองสลักลายลูกฟักก้ามปูอย่างไทยๆเรานี่เองปิดทองล่องชาติเป็นที่เก็บกริดสำหรับตระกูลบรรดาสิ่งไรซึ่งเป็นของสำหรับตระกูลสืบมาแต่ปู่ย่าตายายเรียกว่าปุษบากะ กริดนี้นับเป็นปุษบากะอย่างหนึ่งห้าตู้ด้วยกันมีสามร้อยเล่มเศษกริดที่สำคัญสำคัญผู้อื่นจะชำระไม่ได้สุลต่านต้องชำระเองใครจะอยู่ในที่นั้นด้วยไม่ได้ กริชแต่ละเล่มแต่ละเล่มมักจะมีเรื่องพงศาวดารยืดยาวคงต้องมีชื่อผู้ทำและมีชื่อผู้ที่ถูกแทงมีปาฏิหาริย์ต่างๆเช่นกับชักออกต้องกินเลือดเป็นต้นกริชที่ชื่อเสียงโด่งดังอย่างยิ่งนั้นเช่นกริชของสุนันคิรีที่อยู่บนหลังที่ฝังศพอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้ มีเรื่องราวยืดยาวต่างๆกันฟังดูตามที่พูดนั้นว่ากริชเกิดใช้ขึ้นเมื่อครั้งปัญญีสุริยอมิเสสาวงเมงดังกมูลังศักราชชวาหนึ่งพันปีเศษ ศักราชชวานั้นคือมหาศักราชนั่นเองมากกว่าจุลศักราชอยู่ราวห้าร้อยหกสิบสามปี ปัญญีคนนี้คืออินหนาวงเมงดังกมูลังคือวงสี่กษัตริย์แต่จะเล่าเรื่องนั้นยังไม่ได้เพราะสอบเรื่องยังไม่ใคร่ลงกันเรียบร้อย กริชครั้งนั้นเรียกว่ากริชฮินดู มักจะใช้ด้ามเป็นเทวรูปกริชในชวาชั้นถือศาสนามหมัดก็ใช้ด้ามเลียนเทวรูปนั่นเองแต่ยักให้รูปร่างไม่เป็นเรื่องเช่นกับหุ่นหรือหนังเพราะศาสนาห้าม แต่ข้อซึ่งจารึกชื่อในกริชไล่เลียงดูแล้วไม่มีธรรมเนียมที่ได้จารึกกันเลย ใช้ตีกริชลายผุดขึ้นมาพอประกอบเป็นตัวหนังสือได้ถ้าถูกชื่อเจ้าของแล้วกริชนั้นเป็นขลัง หรือในหนึ่งเด็กเกิดมาตีกริชให้ลายกริชนั้นผุดเป็นตัวหนังสืออ่านได้ว่ากระไรก็ตั้งชื่อเด็กตามนั้น เหล็กที่ทำกริชนั้นตามสุสุนันบอกว่าเป็นเหล็กตกมาจากสวรรค์ยังรักษาอยู่ในตระกูลสำหรับทำกริช กริชที่ให้เราเล่มหนึ่งชื่อมังกุรัต เป็นชื่อของเจ้าแผ่นดินในต้นวงปัตตารัม หลายคนว่าทำด้วยเหล็กสวรรค์นี้เหมือนกัน จะมาแต่สวรรค์หรือไม่ใช่ก็ดีแต่เหล็กนั้นดีกว่าเหล็กสามัญที่จะพึงหาได้ในชวาทำนองเรื่องประตารกาหลาจารึกกริชนี้คงจะมาแต่เรื่องเหล่านี้แต่ที่จริงการที่จะตีเหล็กให้เป็นตัวหนังสือผุดขึ้นไม่ต้องผีสางเทวดาอะไรไทยๆเราก็ตีได้ กริชที่ดีนั้นมีอีกแห่งหนึ่งก็ที่เกาะบาลี เพราะเมื่อพวกมหามัดมาทำลายพระราชอาณาจักรมายาพหิส ซึ่งเป็นปลายวงฮินดูพวกช่างเหล็กที่เป็นกำลังใหญ่ของอังควิชัยหนีไปอยู่เกาะบาลีเพราะไม่ยอมถือศาสนาแขกในกริชชั้นหลังนี้นับถือกริชเกาะบันตัมและแม่นางกระเบาซึ่งมีเรื่องราวฤทธิเดชในพงศาวดาร ถ้าสนทนาถึงเรื่องกริชแล้วดูพวกชวาชอบพูดนักจนเหลือที่จะจดจำยังอาวุธต่างๆด้ามยาวๆปักราวเรียงเป็นแถวไปสวมถุงผ้าปูมปากถุงแดงราวละหกเล่มเจ็ดเล่มออกสะพรั่งไป อาวุธเหล่านี้เรียกว่าตุมพะ ได้ถอดถุงและถอดฝักให้ดูบางเล่ม คือเล่มหนึ่งนั้นเป็นตรีสามแหลม รูปร่างคล้ายฉมวก เรียกว่าตรีสุลชัชยอง อีกเล่มหนึ่งเป็นห้าง่าม เรียกนางระโชปโร อีกเล่มหนึ่งรูปร่างเหมือนขอจีบ เรียกนางโคโล อีกเล่มหนึ่งเป็นรูปจักรทีเดียว ชั่วแต่มีเปลวยื่นออกไปจากที่คมอีกสามแห่ง เรียกว่าจักระ อีกเล่มหนึ่งรูปเหมือนปลายหอก หรือชนักหยัก เป็นเงี้ยงข้างหนึ่ง โอนออกไปจากด้าม มีคมเหล็กติดอีกสองคม เรียกว่านางคาละ อีกเล่มหนึ่ง รูปร่างเป็นหอก ใบเข้า แต่หยักเข้าไปเหมือนชนัก มีขอคมอีกข้างหนึ่ง เรียกจังปูเลง อีกเล่มหนึ่ง เป็นตรีสามง่ามข้างไทยทีเดียว เรียกว่าตรีสุละ หอกอีกเล่มหนึ่ง มีรูปหนอนติดอยู่ข้างๆ เรียกว่าจะเจงกาเนล จะดูอีกก็ไม่มีเวลา แต่ละเล่มแต่ละเล่มล้วนแต่เหล็กดีๆ น่ารักและคร่ำทองยิบไปทั้งนั้น ถ้าให้ดูจนหมดก็รับดูได้ด้วยความยินดี เรื่องวิชาของเราที่เขาถือว่ารู้มากนั้น เรื่องอาวุธนี้อย่างหนึ่ง เมื่อถอดถุงออกมา เราเห็นว่ามันตรีศูนย์เราดีๆ มันจักระเราดีๆ ก็ทักว่าตรีศูนย์ว่าจักระ หากันลั่นลั่นไปว่ารู้มาก แต่ที่แท้ไอ้ของเรามันมีเท่านั้น ในเรือนหลังนี้มีรูประตูคนที่สอง ซึ่งเป็นแม่ประบูนุม ดูหน้าตาสวยมาก แต่เขาว่าขี้หึงอย่างยิ่งจนกินยาตาย เพราะสุลต่านรักระตูเดี๋ยวนี้ เมื่อยังเป็นระเด่นอายูอยู่ ระตูคนเก่ามีลูกเก้าคน ชายห้า หญิงสี่ คนใหญ่เป็นประบูอนุมแล้วตาย คนที่สองเป็นบ้า ประบูอนุมเดี๋ยวนี้เป็นที่สาม สุลต่านไม่ใคร่จะสบายด้วยเรื่องลูกนี้มาก ฝรั่งเขาว่าระตูคนเก่าเป็นคนจองหองและกิริยาหยาบคายไม่สมกับที่สวย แต่คนนี้ดีนัก มีลูกสิบสองคน ลูกคนใหญ่อายุถึงยี่สิบปีแล้ว เวลาเข้าไปดูพระราชมณเฑียรนี้ พวกผู้หญิงนั่งเต็มแน่นไปทั้งนั้น ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร สาวก็มี แก่ก็มี เห็นจะมีคนดีๆอยู่ในนั้นมาก บางคนเขาเห็นเดินมายกมือไหว้ก็มี แต่เรามัวดูอาวุธเสีย จะถามก็ไม่ดีเลยงด พอดูที่นี่แล้ว พาไปที่พระที่นั่งราชฤดี เป็นตึกอย่างบลันดาเตี้ยๆ แต่งอย่างฝรั่งเหี่ยวๆ มีรูปใครต่อใครเป็นอันมาก คือพระบิดา พระมารดา และพระองค์เอง ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ มีประตูบานทำด้วยกระจกไม่มีเงา เป็นทางที่เข้าไปที่อยู่ของสุลต่าน เห็นเจ้าจอมหม่อมหมัด หรือพนักงานอะไรคลานเดินกันต้วมเตี้ยมอยู่ข้างใน หน้าเรือนนั้นปลูกต้นไม้กระถาง ตรงทางที่ออกมีลับแลกระจกแผ่นใหญ่กว้างสักสามศอกสี่เหลี่ยม มีหนังสือตัว เอช บี มีมงกุฎ ว่าเป็นสำหรับกันฝุ่น ค่ะคุณผู้ฟังคะ ฉบับที่ ห้าสิบ เมืองยกยาการุตยังไม่จบนะคะ คงจะต้องติดตามรับฟังในวันต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบเอ็ด ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี คลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อมรินทร์เรดิโอ เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาอุดมสิริจากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ